สวัสดีครับ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดนะครับ ประจำวันที่ 18 พฤษภาคม 2563 นะครับ สำหรับตลาดวันนี้นะครับ ก็มองว่าเป็นการปรับตัวลงมานะครับ โดยดัชนีเมื่อวันศุกร์นะครับ ทางเทคนิคก็อยู่ใต้เส้น EMA 10 อยู่นะครับ และ MACD ก็อ่อนตัวต่ำกว่าเส้นสัญญาณในแรงขาลงนะครับ จึงคาดว่าตลาดจะปรับตัวลงมานะครับ โดยกลยุทธ์ก็ยังแนะนำถือสถานะ short นะครับ โดยถือในระยะสั้นก่อนนะครับ ที่ MACD อ่อนตัวกว่าเส้นสัญญาณนะครับ แล้วก็รอสะสมเก็งกำไรหุ้นทางขึ้นที่ MACD อยู่เหนือเส้นสัญญาณนะครับ ในแรงขาขึ้นนะครับ และราคายืนเหนือเส้น EMA 10 ด้วยนะครับสองกรณีนะสำหรับสะสมเก็งกำไรทางหุ้นทางขึ้นนะครับ โดยหุ้นแนะนำวันนี้ 3 ตัว ตัวแรกเป็นตัวของไทยออยล์นะครับ ตัวไทยออยล์นะครับ ทางเทคนิคก็ราคา ยืนเหนือเส้น EMA 10 นะครับ MACD เดินหน้าเหนือเส้นสัญญาณแรงขาขึ้นนะครับ รอซื้อเก็งกำไรนะครับ แถว 42.25 บาทนะครับ จากราคายืนเหนือแนวรับและเส้น EMA 10 นะครับ โดยขายทำกำไรแถว 46.50 บาท และ 48.50 บาทนะครับ ใช้จุดถอยระยะสั้นตัดขาดทุนแถว 41.25 นะครับ ตัวที่2นะครับเป็นตัวของ KTB นะครับ แนะนำทางขายนะครับ KTB ทางเทคนิค MACD ส่งสัญญาณขายในแรงขาลงนะครับ ราคาอยู่ใต้กลุ่มเส้น EMA ที่เรียงตัวกันเป็นขาลงนะครับ แนะนำขายระยะสั้นนะครับ จาก MACD ส่งสัญญาณขายณราคาปัจจุบันนะครับ และรอซื้อกับแถว 9.50 บาท และ 9.20 บาทนะครับ โดยใช้ราคาแถว 10.30 บาทนะครับ เป็นจุดจังหวะซื้อคืนหรือตัดขาดทุนในการถือการสถานะ short นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ เป็นตัวบ้านปูนะครับ ตัวบ้านปูทางเทคนิคก็ MACD เดินหน้าเหนือเส้นสัญญาณในแรงขาขึ้นนะครับ MACD ส่งสัญญาณซื้อแรงของ weekly นะครับ ราคาก็ยังยืนเหนือเส้น EMA 10 ด้วยนะครับ โดยแนะนำซื้อเก็งกำไรแถวราคาปัจจุบันนะครับ จากราคาพักตัวและ ยืนเหนือเส้น EMA 10 นะครับ อีกทั้ง MACD ในราย weekly ส่งสัญญาณซื้อนะครับ โดยขายทำกำไรแถว 7.00 บาท และ 7.35 บาทนะครับ ใช้จุดถอยตัดขาดทุนระยะสั้นแถว 6.20 บาทนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีในการลงทุนนะครับ ขอบคุณที่รับฟังครับ สวัสดีครับ